บอกว่านะคะในช่วงของสินค้าของน้องทิชา ใครชอบนะแล้วก็ใครตั้งใจบอกไปเลยว่านะคะคนเรานะคะจะต้องดูแลสุขภาพกันนะคะเวลานี้สำคัญที่สุดเลยนะคะโอเคเดี๋ยวนะคะเข้าถึงช่วงสุดท้ายเลยนะคะเดี๋ยวมาแนะนำตัวกันก่อนมารู้จักกันก่อนเดี๋ยวไม่รู้จักกันนะคะนะคะสั้นๆข้อเดียวที่จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จค่ะคือข้ออ้างค่ะสวัสดีค่ะชื่อนุชนะคะไพลินปิยสารค่ะอดีตค่ะก็เป็นพนักงานประจำค่ะปัจจุบันนะคะเป็น Legacy Full Time ค่ะเป็น Ribbon นะคะ Certify นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะสไลด์ดีดค่ะพี่เบียร์ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเป็น Ribbon นะคะ Certify นะคะ2020นะคะแล้วก็นะคะ Product นะคะ Advisor ค่ะรหัสที่001ของบริษัทเลยนะคะก็นะคะไม่รอช้าเลยต้องไหว้ครูค่ะขอบคุณผู้เปิดอกทางธุรกิจนะคะโค้ชเอมมี่มัทุรสอำนาจแล้วก็โค้ชบอลลี่อนุศักดิ์อ่อนคายค่ะขอบคุณโค้ชผู้สอนนานตลอดเส้นทางโค้ชบอลลี่โค้ชเอมมี่โค้ชพี่มีนโค้ชพี่โตโน่โค้ชน้องจักรโค้ชน้องมีค่ะยังไงนะคะกด888ให้กับโค้ชเราด้วยนะคะ นะคะบอกเลยว่านะคะตั้งใจฟังนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะเราเคลื่อนธุรกิจของเรานะคะมาอยู่ในบนโลกออนไลน์แล้วบอกเลยว่า 100% ไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้รู้อยู่แล้วว่าวิกฤตนะคะตอนนี้คือวิกฤตที่ระบาดกันไปทั่วโลกเลยคือวิกฤตของโรคระบาดที่เรียกว่านะคะไวรัสโควิดนั่นเองนะคะเมื่อกี้ค่ะเราได้ฟังข้อมูลสินค้าจากน้องทิชาแล้วเรารู้แล้วว่าสินค้าดีนะคะข้อมูลก็ดีสรรพคุณก็ดี แล้วก็สามารถทำตลาดกับคนกลุ่มไหนได้มั่งสินค้าของ Legacy ค่ะสามารถทำตลาดได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยซึ่งนะเด็กเมื่อกี้น้องทิชาก็บอกแล้วว่าจำเป็นและสำคัญมากๆว่าตอนนี้เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะทุกคนทำไงเรียนออนไลน์สิคะเรียนออนไลน์ก็อยู่บ้านค่ะวิถีชีวิตเปลี่ยนไปค่ะ เด็กก็เริ่มกินนอนไม่เป็นเวลานะมีผลกระทบต่อการพักผ่อนนอนหลับนะบางคนแม่ยังเรียนอยู่นะคะลูกยังเฝ้าแม่จนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะแบบนี้นะคะเช้ามาก็ตื่นสายตามแม่นะคะเรียนไม่ทันบ้างก็มีนะคะเนี่ยค่ะมีผลต่อการเจริญเติบโตทางร่างกายเลยบอกเลยว่านะคะโค้ชฮอร์โมนนะคะ นะคะส่งผลต่อการผลิต growth hormone ในเด็กด้วยนะคะเมื่อกี้เราได้ข้อมูลไปแล้วนะคะย้ำแล้วนะย้ำแล้วนะ แล้วก็ นะเรายังสามารถทำตลาดให้กับกลุ่มผู้ใหญ่วัยทำงานผู้สูงอายุนะคะแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวนะคะอันนี้นะก็เป็นอีกกลุ่มรายชื่อของเราเลยนะเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าบ้านไหนนะไม่กลัวไวรัสไม่มีเลย คนเริ่มหันมาดูแลสุขภาพค่ะทุกคน คนไหนอ่ะก็ เริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วนะคะมีสัญญาณนะคะหรือบางคนก็อยากดูแลตัวเองอ่ะยังไม่มีปัญหาแต่อยากดูแลตัวเองอยากมีภูมิคุ้มกันที่ดีอยากมีสุขภาพดีน้อยบ้างนะอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งพวกนี้ค่ะคือรายชื่อที่เราจะไปแนะนำบอกต่อสินค้าจากข้อมูลที่น้องทิชาบอกไปเมื่อกี้นะคะเราไปแก้ปัญหาให้พวกเขาค่ะแล้วรายชื่อพวกนี้นะคะมันวัตถุดิบค่ะวันนี้เรามาทำธุรกิจ วัตถุดิบในการทำธุรกิจของเรานะคะคืออะไร วัตถุดิบที่สำคัญในการทำ ธุรกิจของเราคือรายชื่อค่ะทุกคน ทุกคนจะบอกว่ารู้แล้วว่ารายชื่อแล้วจะไปเอารายชื่อมาจากไหนพี่นุช หนูไม่รู้ว่าจะไปเอารายชื่อมาจากไหนเดี๋ยวบอกให้ค่ะใน15นาทีสุดท้ายนี้นะคะว่ารายชื่อเราจะมาจากไหนเล่น Facebook กันบอกเลยว่าห้องนี้เล่น Facebook กัน 100% ไลน์ก็เล่น TikTok ก็เล่นนะคะ IG ก็เล่นเชื่อเลยนะคะ 100% แล้วนะคะ เนี่ยเลยค่ะรายชื่อนะคะอยู่ได้ FB Facebook นั่นเองนะคะแล้วก็ใน LINE นะคะรายชื่อพวกนี้ค่ะอาจจะเป็นเพื่อนที่ไม่สนิทหรือว่าคนที่เป็น FC เราอ่ะเขาติดตามเราหรือว่าเพื่อนที่ทำงานเก่าก็ได้ หรือว่าเพื่อนสมัยเรียนก็ได้ใครบอกว่าเพื่อนไม่คบนะ ไม่มีนะคะเราไม่คบเพื่อนเราต้องบอกอย่างนี้นะคะเพื่อนสมัยเรียนเราก็มีนะญาติเรามีไหม แล้วกดคนที่เรานับถือ หรือว่าคนที่นับถือเราบางคนบอกว่าไม่มีคนที่นับถือฉันเลยไม่เป็นไรข้ามข้ามข้ามนะคะเพื่อนนะคะมีเยอะแยะเลยนะคะบอกเลยว่า รายชื่อพวกนี้ค่ะสำคัญมากและสามารถสร้างธุรกิจให้กับพวกเราได้พอเราได้รายชื่อพวกนี้แล้วนะคะเอามาเก็บไว้ค่ะทำ list รายชื่อทำบัญชีรายชื่อไว้แล้วเอาไปไว้ที่ไหนหนูก็ยังไม่รู้ค่ะพี่ก็ยังไม่รู้อีกนุชทำไงล่ะเอามาทำ perfect score ค่ะเพื่อจะได้ทำการทักออนไลน์ทำตลาดเชิงรุกอย่างมีประสิทธิภาพค่ะใครที่มีหนังสือ 5F นะคะไปเปิดค่ะไปเปิดหนังสือหน้า 5F บทไฟล์หน้าสุดท้ายนะคะจะบอกว่าอันนี้นะคะเราเอารายชื่อค่ะเข้ามาค่ะวิเคราะห์เลยรายชื่อไหนนะคะคะแนนสูงที่สุดค่ะทักคนนั้นเป็นคนแรกนั่นคือกลุ่มเป้าหมายของเรานะแล้วมีเปอร์เซ็นต์นะคะในการปิด ในการปิดการขายได้สูงที่สุดด้วยนะคะสำคัญมากๆถ้ายังทำไม่เป็นนะคะก็ติดต่อกับ upline เราเลยนะหลังจากนะที่เราเรียนจบคอร์สนี้หรือว่านัดกันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะได้รายชื่อแล้ว โอ้ยได้รายชื่อแล้วรู้แล้วว่ารายชื่อคือวัตถุดิบรู้แหล่งที่มาแล้วแล้วทำยังไงโอ้ นะข้อมูลก็ดีสินค้าก็ดีรายชื่อก็มีแล้ว แล้วจะเรียบเรียงคำพูดยังไงล่ะจะเริ่มแบบไหนไม่กล้าที่จะทักโอ้ยแล้วจะเอาอะไรอ่ะเอาองค์ประกอบไหนมาพูดอ่ะอุ้ยเริ่มไม่ถูกเดี๋ยววันนี้ค่ะมีคำตอบค่ะจะบอกว่าสคริปต์นัดหมายที่ใช้ในการทำธุรกิจเองเลยนะแบ่งเป็น4ก้อนเลยเราเอา4ก้อนนี้นะคะมาทำนัดหมายกับทุกเคส ทุกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นรายชื่อของเรา ข้อแรกเลยสำคัญมากค่ะ small talk ก้อนแรกเลย small talk มันคืออะไร บางคนบอกว่าไม่รู้นะคะ small talk ค่ะก็คือ เราต้องพูดแล้วก็ต้องถามเรื่องราวของเขาจากการที่เรามีรายชื่อแล้วเชื่อว่าเราต้องไปศึกษา Facebook ของเขาแล้วนะคะทำตัวเป็นรปภโซเชียลแล้วไปศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เราต้อง small talk กับเขาถามเรื่องราวของเขา ถามสารทุกข์สุขดิบค่ะถามตอนนี้คำถามฮิตที่ต้องถามค่ะวัคซีนเพราะนะคะเป็นคำถามที่ฮิตมากๆเลยนะคะวัคซีนถามไปเลยนะคะอันนี้คือก้อนแรกนะคะอันนี้คือก้อนแรกก้อนที่สองค่ะ ถ้าเราเข้าใจนะถ้าเราเข้าใจองค์ประกอบของสคริปต์นะเราจะกล้าทักแล้วก็เรียบเรียงได้ข้อ2เลยเข้าเรื่อง เข้าเรื่องอะไรอย่างสมมุติว่าเรามาเรียนคอร์สนี้เราบอกว่าเราได้มาเรียนคอร์สนี้เราได้ข้อมูลจากน้องทิชา น้องทิชาเขาอดีตเป็นนักวิทยาศาสตร์นะเขาให้ข้อมูลแบบนี้เนี่ยก็เลยเห็นว่าสินค้าเนี่ยจะมาแก้ปัญหาให้เธอได้แบบนี้ค่ะคือการเข้าเรื่องนะคะเข้าเรื่องว่างั้นนะ <laughs> เข้าเรื่องนะคะแล้วก้อนที่3ค่ะเราได้ข้อมูลสินค้าแล้ว เรานะคะจำเป็นมากว่าสินค้าของเราเนี่ยจะไปแก้ไขปัญหาอะไรให้กับเขาบ้างนะ3ก้อนนี้รวมกันเป็นองค์ประกอบแล้วนะคะในการทำสคริปต์นัดหมายอย่าลืมค่ะก้อนสุดท้ายค่ะ call to action นะคะก็คือต้องปิดการขายด้วยทุกครั้งพูดไปหมดนะคะ small talk นะคะจนนะคะกินน้ำหมดไป3ลิตรนะคะเข้าเรื่องอะไรเรียบร้อยนะคะลืมปิดการขายค่ะคุณพระค่ะขายไม่ได้ค่ะเปิดไป100เคสขายไม่ได้ค่ะเคสนะคะตายนะคะตายตอนจบนะคะปิดการขายค่ะถ้าปิดการขายนะคะอาจจะทักไปแล้วปิดการขายวันนี้ไม่ได้ค่ะต้องฝากร้านค่ะทุกคนอย่าไปซีเรียสค่ะวันนี้ไม่ซื้อค่ะวันพรุ่งนี้อาจซื้อก็ได้หรือนะคะเดือนหน้าอาจซื้อก็ได้เพราะว่าติดโควิดไงอยากบูสต์ร่างกายใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ เราได้สคริปต์นัดหมายแล้วนะคะ4ก้อนนี้ค่ะถ้าใครไม่ทันอยากให้แคปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวนะคะเราเอา4ก้อนนี้ค่ะมาทำสคริปต์นัดหมายนะสไตล์นะคะสไตล์พี่นุชเองนะคะ พี่นุชก็ใช้สคริปต์นี้นะคะ ทำกับรายชื่อของตัวเองและสามารถนะคะปิดการขายได้วันนี้ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันนะคะถ้าเป็นเด็กล่ะพี่นุชจะพูดยังไงไม่ได้ขายให้เด็กนะขายให้พ่อแม่เด็กค่ะก็นะคะจะเป็นเคสอ่ะส่วนตัวเลย เดี๋ยวพี่นุชอ่ะนะอันนี้สมมุติเคสของพี่นุชเลย เป็นไงบ้างน้อง ตอนนี้สบายดีไหมเอ้ยพี่เห็นแล้วอ่ะเห็นในเฟซตอนนี้สบายดีแล้วสิไม่ได้ทำงานแล้วใช่ไหม เห็นหน้าเรียนออนไลน์กับลูกอ่ะอุ้ยมีอะไรมีความสุขมากเลยแลแบบสู้กันสนั่นเลยใช่ไหมยาหอมยาดมยาอมเต็มเลยใช่ไหม เนี่ยพี่เข้าใจเลยนะคะคือแบบคนเป็นพ่อเป็นแม่เครียดอยู่แล้วช่วงนี้แล้วก็เข้าใจเด็กด้วยมันกินนอนไม่เป็นเวลา มันเครียดเนาะแล้วเด็กก็เริ่มแบบมีปัญหาคือแบบสมาธิสั้นแล้วเราก็เฮ้ยจะทำไงอ่ะเด็กมันก็หงุดหงิดเราก็หงุดหงิดตามเด็กด้วยไม่ใช่เด็กอย่างเดียวใช่ไหมคะแล้วตอนนี้พอแบบนอนดึกบ้าง เล่นแต่โทรศัพท์บ้างดูแต่โทรศัพท์เนี่ยบอกเลยว่ามันส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของเด็กเลยนะพี่เป็นห่วงอยากให้ลองสังเกตเด็กๆดูระยะยาวนะระยะยาวพี่บอกเลยว่า น่าเป็นห่วงมากๆเลยมาไม่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไวรัสจะสงบเมื่อไหร่ไง โรงเรียนจะไม่ได้เปิดหรือไม่ไม่รู้นะคะน่าเป็นห่วงเป็นจริงนะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็ไม่อยากให้ลูกอ่ะเป็นแบบนี้แน่นอนนะคะพี่เข้าใจน้องเลยเห็นนะจากโพสต์น้องแล้วอดห่วงไม่ได้นะพอดีสัปดาห์ก่อนเนี่ยพี่ได้เรียนคอร์สพิเศษมานะคะ เรื่องคอร์สพิเศษอะไรเกี่ยวกับการพัฒนาการของเด็กนะคะช่วงยุคโควิดคิดถึงน้องเลยช่วงนี้นะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คอร์สพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับการเพิ่ม growth hormone ให้กับเด็กพัฒนาการของลูกสำคัญมากๆเลยรู้ไหม แล้วก็ growth hormone เนี่ยมันจะช่วยให้เด็กนะมีสมาธิเรียนหนังสือเก่งแล้วก็เพิ่มความสูงได้ด้วยแล้วก็สินค้าของเขามีงานวิจัยรองรับด้วยนะข้อมูลดีมากๆน่าสนใจมากตรงกับ ปัญหาที่น้องโพสต์ไปในเฟซเลยพี่บอกเลยว่ามันปลอดภัยค่ะมันไม่ใช่ยาเพราะว่าสารสกัดที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเป็นสารสกัดที่ผสมในนมเด็กอยู่แล้วนี่มันผสมในนมเด็กอยู่แล้วช่วงนี้ค่ะเด็กอ่ะแบบจะไม่ค่อยมีสมาธินะคะแต่ถ้าเราอ่ะให้เด็กนะคะกินผลิตภัณฑ์เนี้ยมันจะช่วยให้เด็กอ่ะมีสมาธิเรียนเก่งแล้วก็เพิ่มความสูงให้ด้วยนะคะไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะคะยังไงนะคะพัฒนาการของลูกเนี่ยก็สำคัญจริงไหม แล้วก็พี่อยากให้น้องอ่ะลองเลยนะคะลองให้ลูกกินราคาก็ไม่สูงเลยถ้าเทียบกับคุณภาพและสิ่งที่จะได้รับนะลองเอาให้ลูกกินสิของดีพี่ศึกษามาแล้วจริงๆไม่ดีไม่บอกหรอกลองสักชุดก่อนก็ได้พัฒนาการของเด็กสำคัญมากเลยนะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงการเจริญเติบโตอ่ะ แล้วว่าสินค้าของเรานะคะสามารถ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้เห็นน้องชอบเก็บแต้มจัดเลยจ้ะสามารถรูดผ่านบัตรได้หรือว่าสะดวกอ่ะจะเป็นเงินสดก็ได้นะเดี๋ยวพี่ช่วยดูแลเอง แต่ถ้านะคะของพี่นะเคสของพี่ก็พูดประมาณนี้ถ้าเขาปฏิเสธไม่เป็นไรค่ะพี่จะขอฝากข้อมูลไว้แล้วก็สานสัมพันธ์ต่อ ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวพี่ส่งข้อมูลไว้ให้ศึกษาต่อเพิ่มเติมเดี๋ยวมีอะไรสงสัยเพิ่มหรือถ้ามีลูกบ้านไหนนะมีปัญหาเหมือนที่เราคุยกันน่ะช่วยแนะนำให้พี่หน่อยนะถือว่าทำบุญก็แล้วกันนะเพราะว่าเขาอะจะได้อะนะจะได้ไม่เครียดกับลูกเขาเนาะใครๆก็รักลูกกันทั้งนั้นเลยนะอันนี้สำหรับเด็กนะคะแล้วก็ปิดการขายได้ด้วยนะคะ นะถ้าใครไม่ทันอยากให้แคปนะคะยังไม่หมดนะคะเอามาแบ่งปันอีกนะคะสำหรับผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะอันนี้นะคะคนนี้ติดโควิดเรียบร้อยนะ <laughs> ก่อนที่จะคุยกันนะคะพอคุยกันจบนะคะติดโควิดนะคะ ไม่เราไม่ได้แช่งเขานะ <laughs> แต่ติดโควิดนะคะของพี่นะคะพี่ก็จะบอกว่าเป็นไงบ้างคะน้องตอนนี้ยังทำงานที่เดิมใช่ไหมโควิดมีผลกระทบไหมล่ะแล้วไปฉีดวัคซีนหรือยังพอดีน้องเขาตอบว่ายังไม่ได้ฉีดพี่ยังไม่ได้ฉีดก็พอดีสัปดาห์ก่อนนะพี่ไปเรียนคอร์สพิเศษมาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่วงยุคโควิดแล้วก็สารอาหารที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันเลยคิดถึงเลยอยากให้ฟังข้อมูลโอ้ยแบบข้อมูลมันนั้นนะมันดีมากๆเลยซึ่งมันตรงกับโลกยุคระบาดนะยุคโรคระบาดแบบนี้ซึ่งนะคะหลายๆคนก็กังวลเรื่องไวรัสอยู่แล้วยิ่งถ้าเราทำงานประจำด้วย แต่ดันติดไวรัส เราต้องมาพักรักษาตัวกักตัวสูญเสียรายได้อีกบางส่วนนะบอกเลยว่า โอ้หายไปกลับมาก็ไม่เป็นปกติเหมือนเดิมยังส่งผลกระทบกับการทำงานระยะยาวเดี๋ยวก็หยุดหยุดลาลามาไม่ไหวใครจะมาจ้างอ่ะคนป่วยทำงานน่ะเดี๋ยวโดนพิจารณาแน่ๆจริงไหมจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้นะเราหันมาดูแลสุขภาพให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีควบคู่กับวัคซีนเอาจริงถึงได้รับวัคซีนเราก็รู้ว่ามีสิทธิ์ติดได้จริงไหมล่ะ เนาะแล้วก็คอร์สวันนั้นน่ะดีมากๆเลยได้ความรู้แล้วก็ในการดูแลตัวเองเพิ่งเข้าใจว่าการกินสารอาหารเพียงตัวเดียวมันไม่ได้ช่วยกระตุ้นนะคะสร้างภูมิคุ้มกันให้เราได้นะมันต้องมีสารอาหารหลายๆตัวนะคะมาทำงานเสริมกันโชคดีมากๆเลยนะคะที่ตัวพี่ก็กินรีบอนนะคะ รีบอนมันไม่ได้ช่วยแค่เปลี่ยนแปลงหุ่นอย่างเดียวลดไขมันอย่างเดียวนะมันยังมีสารอาหารที่เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราควรดูแลตัวเองราคามันไม่สูงจับต้องได้ปลอดภัยคนมีชื่อเสียงระดับโลกเขายังกินเลยอยากให้ลองดู จะได้ไม่ต้องวุ่นวายออกไปเสี่ยงหาอาหารเห็นบ่นไม่ใช่ล่ะว่า ค่าใช้จ่ายมันสูงผักเผือกหมูหมากาไก่อะไรก็แพงนะอันนี้ประหยัดมากๆเลยลองเลยนะคะสัก 2-3 คอร์สก่อนแล้วอ่ะ พี่บอกเลยว่าเดี๋ยวพี่ดูแลให้สะดวกจ่ายผ่านบัตรก็ได้เก็บแต้มเนาะหรือเงินสดก็ดี เอาที่เราสะดวกเลยนะคะเดี๋ยวยังไงดูแลกันยาวๆเลยนะคะ ใครไม่ทันแคปเลยนะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้ก็ปิดได้เหมือนกันนะคะทุกคนนะคะแล้วก็กินกันยาวๆไปเลยนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ นะคะอันนี้ค่ะ สคริปต์อันนี้สำหรับผู้ใหญ่หรือว่าวัยทำงานเจ้าของธุรกิจหรือว่าคนที่มีปัญหาสุขภาพเรารู้แล้วว่าปัญหาสุขภาพเกิดจากไขมันใช่ไหมคะเกิดจากโรคเสื่อมต่างๆพวกนี้นะคะ พี่ก็จะทักไปนะคะเป็นไงคะพี่ช่วงนี้ขายของดีไหมโควิดอ่ะ เดี๋ยวโควิดเบาๆอ่ะหนูจะผ่านไปอ่ะหนูจะแวะไปหานะเห็นพี่โพสเฟซไปหาหมอมาใช่ไหมคะสัปดาห์ก่อนอาการเป็นไงมั่งคะ แล้วคุณหมอเขาแนะนำให้ดูแลตัวเองยังไงล่ะคะแล้วตอนนี้ได้วัคซีนกี่เข็มละเวลาเราพูดเราถามเช็คฟอร์มอย่างเงี้ยต้องนะคะให้เขาตอบด้วยนะไม่ใช่พูดรัวๆเหมือนพี่นะแล้วต้องให้เขาตอบกลับมาด้วยอันนี้คือการเช็คฟอร์มนะคะถามให้ได้เยอะที่สุดเพื่อเอาข้อมูลนะคะ แล้วก็เราก็เริ่มเข้าเรื่องเลยว่าน่าเป็นห่วงพี่คือตอนนี้ไวรัสมันร้ายมากๆมันเป็นโรคระบาดของทั้งโลกเลยและยิ่งนะคะคนอ่ะตอนนี้ถ้ามีโรคประจำตัวหรือว่าเป็นผู้สูงอายุโคตรมีโอกาสเสี่ยงสูงมากๆเลยจริงไหม ถึงแม้ว่าเราจะได้รับวัคซีนนะโอกาสติดอ่ะกลับไม่แบบกลับค่อนข้างสูงแต่ถ้าไม่ติดอ่ะดีกว่านะคะหนูว่านะคะการป้องกันดีกว่ารักษาแน่นอนเพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ดีอ่ะจะบรรเทาอาการอ่ะของการรับเชื้อได้นะคะแล้วก็นะคะเราอ่ะควรป้องกันตั้งแต่ภายในถึงภายนอกภูมิคุ้มกันที่ดีควบคู่กับวัคซีนค่ะเอาจริงได้รับวัคซีนแล้วอ่ะพี่นะคะไม่ได้การันตีว่าเราอ่ะไม่มีสิทธิ์ติดนะ ยิ่งถ้าเราอยู่นะคะในกลุ่มอ่ะที่เป็นคนเจ็ดโรคอ่ะโอกาสอ่ะรุนแรงกว่าคนอื่นนะจริงไหมคะ คอร์สที่หนูได้เรียนมาได้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลค่ะตัวเองเพิ่มเติมเลยซึ่งอะค่ะเข้าใจเลยว่าสารอาหารเพียงตัวเดียวนะพี่มันไม่สามารถอะทำให้เราอะสร้างภูมิคุ้มกันได้มันต้องมีสารอาหารหลายๆตัวค่ะมา support และมาทำงานเสริมกันนะคะ แต่จะให้เรามาหาอาหารธรรมชาติอะก็คงไม่ไหวความรู้โภชนาการเราก็ไม่มีจริงไหมคะ จากที่ เรียนมาคนที่มีโรคประจำตัวค่ะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าคนปกติแน่นอนเราต้องลดไขมันค่ะเพื่อลดโรคค่ะพี่นะคะเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันนะให้กับตัวเราลดแบบธรรมชาติดีที่สุดลดไวค่ะสุขภาพต้องดีนะคะไม่ต้องกังวล ซึ่งตอนนี้นะคะพี่ก็อยากลดตามหมอสั่งอยู่แล้วหนูพี่เห็นพี่ออกไปวิ่งทุกวันลดก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะหนูว่ารีบอลเนี่ยค่ะตอบโจทย์พี่มากๆเลยเหมาะกับพี่มากเพราะว่ารีบอลเนี่ยมันอะไม่ใช่ช่วยแค่เรื่องเปลี่ยนแปลงหุ่นอย่างเดียวพี่มันยังลดไขมันค่ะแล้วก็สุขภาพดีด้วยในสารอาหารในรีบอลเนี่ยมันยังเสริมภูมิคุ้มกันให้ด้วยนะคะซึ่งจะดีกว่าไหมถ้าเราลดโรคได้แล้วเราก็มีรูปร่างที่เปลี่ยนไปแล้วก็ได้ภูมิคุ้มกันที่ดีสุขภาพที่ดีมาด้วยนะคะบอกราคามันก็ไม่สูงพี่ปลอดภัยคนมีชื่อเสียงระดับโลกก็กินนะคะแล้ว พี่สะดวกจ่ายผ่านบัตร หรือว่าเงินสดดีคะลองค่ะพี่ลองสัก 2-3 เซตก็ได้นะคะจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายค่ะเสี่ยงออกไปซื้ออาหารจบจริงพี่กินกันทั้งครอบครัวไปเลยเดี๋ยวหนูดูแลพี่ยาวๆเลยดีไหมพี่เนาะโอเคนะคะแต่นะคะ ทุกเคสนะคะ ถ้าเขาปฏิเสธเราอย่าลืมทิ้งประโยคทองคำนะคะยังไม่เอายังไม่สะดวกโอ้ bye bye say no นะคะกดสติกเกอร์ออกไป
มีตังค์ซื้ออันนี้ไหมมีตังค์ซื้อ
ไม่โอเคนะคะ ใครจะซื้อแล้วเหรอคะจะซื้อแล้วเหรอคะเงินสดหรือว่าบัตรเครดิต โอเค เงินสดหรือว่าบัตรเครดิตมาเลยค่ะนะคะแต่ถ้าไม่ซื้อนะคะแต่เมื่อกี้เขาจะซื้อเนาะแต่ถ้ายังไม่ซื้อนะคะอันนี้คือประโยคทองคำเลยนะคะแคปไว้ค่ะทุกคนนะคะเราต้องฝากร้านด้วยถ้าปิดการขายไม่ได้อย่านะคะต้องฝากร้านนะคะถ้าปฏิเสธให้ฝากเลยนะคะฝากข้อมูลไว้สานสัมพันธ์ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวส่งข้อมูลไว้ให้ศึกษาเพิ่มเติมมีอะไรสงสัยนะคะหรือว่ามีใครที่มีปัญหา ยังไงช่วยแนะนำให้หนูรู้จักเขาด้วย แบบนี้เลยนะคะง่ายๆเลยนะคะสคริปต์การนัดหมายของเรานะคะ4ก้อนนะคะเอามารวมกันนะคะแบบนี้นะคะแล้วนะคะสคริปต์อ่ะดีไหมคะ สคริปต์ดีมีประโยชน์นะคะ นะคะเริ่มการทักเริ่มการนัดหมายได้แล้วนะคะแต่นะคะจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าสคริปต์ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะเรานะคะรอคนให้ทักเราเข้ามา จะดีกว่าไหมวันนี้ค่ะเราไม่ต้องรอใครทักเราเข้ามา เราทักเขาไปเลยลองเอาสคริปต์ที่เราเรียนมาเนี่ยค่ะลองทักลองของค่ะลองเอาไปออกไปทำดูนะคะกับรายชื่อของเราถ้ายังไม่กล้าค่ะทำกับ upline ค่ะนะลองดูค่ะ list รายชื่อไว้แล้วก็ลองใช้สคริปต์เนี่ยค่ะลองดูนะคะทักไปวันนี้ค่ะอาจจะไม่ซื้อก็ได้วันพรุ่งนี้ไม่แน่หรือว่าอาจจะเป็นเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าก็ได้เหมือนเคสเมื่อกี้ค่ะปฏิเสธนะคะแต่พอติดโควิดค่ะบอกเลยว่าพี่ส่งให้หนูด่วนเพราะว่าหนูจะเอาไปกินที่โรงพยาบาลเอาไปควบคู่กับการรักษาและตอนนี้ค่ะปัจจุบันค่ะเขานะคะกลับมานะคะกักตัวที่บ้านอีก14วันแล้วก็ทำธุรกิจได้ตามปกติแล้วเห็นไหมเนาะให้ข้อมูลไปก่อนค่ะลองใช้สคริปต์ดูนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ ข้อมูลดีแล้วสรรพคุณดีแล้วมีสคริปต์นัดหมายแล้วค่ะเดี๋ยวเราลองนะคะแต่คนบอกว่าอยากขายแล้วพี่นุชอยากขายแล้วเรามาตั้งเป้าหมายกันค่ะว่านะคะสินค้าที่น้องทิชาพูดมาทั้งหมดนะคะมีหลายตัวมากแต่เดี๋ยวจะยกตัวอย่างบางตัวให้นะคะตัวแรกค่ะโผล่มาก่อนแล้วนะคะโอริซ่าค่ะตัวนี้นะคะเราลองตั้งเป้าหมายค่ะขายนะคะ10 ขวดดู ออริซ่านะคะราคาสมาชิก660แต่ถ้าเราซื้อเป็นแพ็คเฉลี่ยแล้วกระปุกละ600เราขายปลีกค่ะ910 บาทนะคะเราตั้งเป้าหมายนะคะทุกชิ้นทุกขวดนะคะ10นะคะคืนนี้นะคะลองตั้งเป้าหมายร่วมกันถ้านะคะกำไรต่อขวดนะคะ230 บาทค่ะทุกคน10 ขวดก็ได้กำไร 2,300 แล้วเห็นไหม ยังไม่หมดค่ะนูทริโปโปรตีนสำคัญมากๆใช่ไหม ทั้งเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้นะคะคนที่ติดเชื้อแล้วคนที่ยังไม่ติดนะคะคนที่อยากดูแลตัวเองสตรีวัยทองได้หมดนะคะทั้งออริซ่าทั้งนูทริโปนะคะมาถึงตัวนูทริโปนะคะลองตั้งเป้าหมายค่ะอีกนะคะ10 กล่องนะคะลองขาย10 กล่องพอจะขายเยอะกว่านั้นก็ได้นะ <laughs> นะ นูทริโปนะคะราคาขายปลีกค่ะ 1,290 บาทค่ะ กำไรต่อกล่อง390ค่ะขายแค่10 กล่องเท่านั้นนะคะแค่10 กล่องค่ะทุกคน 3,900 ค่ะเห็นไหมกำไรหวานๆแล้วใช่ไหมคะยังไม่หมดนะตัวไอเดียสำคัญมากๆแล้วตอนนี้ค่ะตอบโจทย์เด็กตอบโจทย์ผู้ใหญ่ที่นอนน้อยนะคะตอบทุกโจทย์เลยนะคะสมาธิเริ่มสั้นแล้วนะคะทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะคะผู้ปกครองก็ประสาทจะกินแล้วค่ะไอเดียค่ะเข้าเลยค่ะทุกบ้านเลย ลองตั้งเป้าหมายค่ะ10 กล่องเหมือนกันนะคะไอเดียนะคะราคาสมาชิก 1,500 ค่ะกำไรขายปลีกค่ะ 1,950 นะคะกำไรขายปลีกต่อกล่องค่ะ450ขายแค่10 กล่องพอค่ะ 4,500 แล้วยังไม่หมดนะคะสำหรับใครที่บอกว่าอุ้ยขายทีละชิ้นเองเหรอจับคู่ได้ไหมจับคู่ค่ะตัวนี้เลยค่ะมีโปรโมชั่น ใครดูอยู่บ้าง คู่หูดูแลสุขภาพนะคะตัวนี้โปรโมชั่นแค่ 1,290 บาทแต่ขายปลีกค่ะ 2,180 และโปรโมชั่นยังมี RP คูณ 2 ด้วยราคาควบคุมทุกคนฟังไว้สามารถขายได้ขายเปิดใจค่ะ 1,960 บาทนะขายแค่10 เซตพอค่ะขายมากกว่านั้นได้ก็ดีนะคะกำไรค่ะ890นะคะถ้าขาย10 เซตค่ะ 8,600 แต่ถ้าขายในราคาควบคุมล่ะพี่นุชกำไร 6,700 จ้ะโอเคหรูหรานะคะงานสร้างนะคะซื้อขนมได้ เราลองดูค่ะเอาออริซ่าเอานิวทริโปเอาไอเดียนะคะขายอย่างละ10ชิ้นแล้วก็เอาคู่หูดูแลสุขภาพที่มีโปรโมชั่นนะคะขายอย่างละ10ชิ้นเอามารวมกันนะคะอันนี้เอามาบวกกันเล่นๆกำไรขายปลีกอย่างเดียวค่ะพี่น้อง 17,400 ช่วงยุคโควิดโรคระบาดอย่างนี้หลายๆคนลดงดเงินเดือนนะคะนี่ 17,400 และยังได้ PV ด้วย ไม่สมัครอ่ะขายปลีกนะคะเอา PV มาเป็นของเราเราก็ยังได้ค่า rebate คืนอีกในระบบอีก 4,930 รวมแล้วนะคะกำไรขายปลีกรายได้ในระบบรวมแล้ว 22,330 บาทพออยู่ได้ไหมคะทุกคนพออยู่ได้นะคะกดหัวใจเข้ามาด่วนเลย <laughs> ยังไม่หมดค่ะ คุ้มค่ะคุ้มค่ะอันนี้ค่ะเอาไปกินยาวๆเลย30วันนะคะประหยัดกว่าอีกนะคะประหยัดกว่านะคะเซตค่ะ2เซตนี้ขออนุญาตยกตัวเซตแรกก่อน Health and Wellness ราคาขายปลีกค่ะ 14,810 สมาชิกค่ะเบาๆมากราคานี้กินไปเลย30วัน 9,500 ตั้งกำไรขายปลีกเลยนะคะ ขาย10เซตค่ะขาย10เซตกำไร503 5,000 โอ้ตาไร 5,310 บาทนะคะตั้งเป้าหมายแค่10เซตพอกำไร 53,100 บาทค่ะครึ่งแสนแล้วนะคะเอาแค่10เซตนะคะยังไม่หมดนะคะเซต Perfect Health อันนี้ก็พี่นุชขายดีมากแล้วก็ผ่านทิปกับเซตนี้เยอะมากนะคะPerfect Health Mix นะคะราคาขายปลีกค่ะ 14,200 ราคาสมาชิก 8,500 จะถูกอะไรขนาดนี้กินได้30วัน นะขาย10เซตพอนะคะอย่าขาย20เซตนะเดี๋ยวรวยเกินนะคะกำไรต่อเซตค่ะ 5,700 กำไร รวมนะคะ 57,000โอ้ยคุณพระนะคะครึ่งแสนแล้วนะคะ2นะคะ2เซตนี้ค่ะขายแค่ Health and Wellness แล้วก็ Perfect Health Mix พอนะคะอย่างละ10เซตโอ้โหกำไรค่ะ 110,100 บาทค่ะคุณพระค่ะเอาไปซื้ออะไรกินได้เยอะแยะเลยนะคะผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะซื้อนมใหม่ได้หมดเลยนะคะถ้าขายนะคะไม่ได้10เซตนะคะขายได้แค่อย่างละ5เซตก็ครึ่งแสนแล้วนะคะจะไปหาที่ไหนได้เห็นไหมคุ้มค่ามากๆเลยนะคะอยากให้พวกเรานะคะตั้งใจนะคะเอาสคริปต์นะในการนัดหมายแล้วก็ข้อมูลสินค้าที่ได้เรียนวันนี้นะคะออกไปทำการตลาดทำการทักทำตลาดบนโลกออนไลน์ทำตลาดเชิงรุกค่ะเราไม่ลุกคนอื่นก็จะลุกค่ะเพราะฉะนั้นรีบลุกค่ะรีบลุกกับรายชื่อของเราที่มีนะคะเราไม่ทักเดี๋ยวคนอื่นทักนะ เพื่อนใน Facebook มีเยอะแยะจัดการเลยนะคะสุดท้ายแล้วของวันนี้นะคะ ใครตื่นเต้นมากนะคะจะรีบออกไปขายนะคะเดี๋ยวมาส่งท้ายกันก่อนนะคะจะบอกว่านะคะค่ำคืนนี้นะคะหมอที่ดีที่สุดค่ะคือตัวเราค่ะโรงพยาบาลที่ดีที่สุดคือห้องครัว ยาที่ดีที่สุดนะคะ คืออาหารที่มีคุณค่า การรักษาที่ดีที่สุดค่ะ คือการรักษาสุขภาพนะคะ ไม่ใช่รักษาโรคนะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนนะคะ ขายได้นะคะ มีกำไรขายปลีก แล้วก็สร้างองค์กรขนาดใหญ่ แล้วก็มีสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ โอเค คืนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอคืนเวทีให้ MC ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้อง
ขอให้ทุกคนนะคะ กดหัวใจกด888นะคะ เป็นการขอบคุณให้กับโค้ชพี่นุชอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอหัวใจรัวๆๆๆมาเลยนะคะ โค้ชจะได้มีกำลังใจนะ วันหลังทำสไลด์สวยๆนะคะ เนื้อหาดีๆแบบนี้มาแบ่งปันกับพวกเราอีก โอ้ยหัวใจมารัวๆมากค่ะ
วันนี้เนื้อหาดี
ได้เลยนะคะ
หนึ่งนะจ๊ะครั้ง
เป็นยังไงบ้างคะโค้ชกอล์ฟวันนี้เนื้อหาเป็นไงบ้างเดี๋ยวให้โค้ชกอล์ฟแบบ สรุปให้เพื่อนๆนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้เนื้อหาที่เราได้เรียนรู้กันไปเนาะเชื่อว่าเป็นเนื้อหาที่ดีมากๆนะคะ
นะครับ ได้เลย
แล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าใครที่ตั้งใจฟังตั้ง